รู้สึกโล่งใจ ตอนที่ได้เจอก็ที่อย่างที่ คิดไว้ก็โอเคได้เจอแล้วสมใจ
ครับ ก่อนหน้าที่จะมาเจอพี่กังวลอะไรไหม
กังวลกังวลว่า กังวลว่าแม่เขาจะจำได้อะไรไหมแบบ กังวลว่าแม่เขาจะคุยยังไง จะสนิทกันนี่เหมือนกับสนิทกันเร็วมากนะ ก็คือมันดูดูเหมือนไม่ห่างกันเท่าไหร่
ครับอะไรทำให้คิดว่าสนิทกันเร็ว
ก็คือ ก็คิดว่าเขาเป็นแม่มั้ง
ความเป็นแม่ ว่าคำว่าแม่เนี่ยนะ
ใช่ก็รู้สึกว่าเราเราสบายใจเพราะอยู่โดนใกล้เขาก็สบายใจแล้ว มันไม่รู้สึกห่างเหินเลย รู้สึกว่าได้คุยได้อะไรก็โล่งใจมาก
มีความสุขขึ้นบ้างยัง
มีครับมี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 ขึ้นมีขึ้น
วันนั้นคุยกันพี่บอกว่าพี่ ไม่มีความสุขที่จับต้องได้อะไร
อ่าครับ
ฉาบฉวยไปแต่ละวันวันเว้นวันอะไรเงี้ยนะ
ครับ
คิดว่าหลังจากนี้ความสุขของพี่คืออะไร คือคุณแม่
ก็จะต้องเออใช่ใช่ก็ต้องมาคอย มาดูเขาแล้วแหละต้องคอยมาสนใจเขาแล้ว ก็ยังมีที่ให้ยึดเหนี่ยว ก็อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าถ้าคนอยู่ที่นี่ก็แวะเวียนมาดูแลเขา